ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2567 ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโตงน้อย ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านโตงน้อย ตำบลขอนแตก อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ รหัสไปรษณีย์ 32150 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ภายใต้การบริหารงานโดย นายยงยุทธ จันทร์สว่าง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโตงน้อย และนางมณีนุช วดีสิริศักดิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโตงน้อย จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 21 คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด 279 คน จำนวนห้องเรียนทั้งหมด 14 ห้องเรียน ครูผู้รับผิดชอบโครงการ นางสาวสาวิตรีบุญแน่น ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านโตงน้อยเข้าร่วมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการป้องกัน 1 มาตรการด้านการป้องกัน 1.1 สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนบ้านโตงน้อยได้ดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่น ห้องเรียนทั้งหมด 14 ห้อง ห้องเรียนสีขาวดีเด่น 13 ห้อง คิดเป็นร้อยละ 92.86 1.2 สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น โรงเรียนบ้านโตงน้อยได้ดำเนินงานจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นตั้งแต่ 5 ครั้งขึ้นไป 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ โรงเรียนบ้านโตงน้อยได้ดำเนินงาน 1. กำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา 2. การบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 3. การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และมาตรการที่ 4-7 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนบ้านโตงน้อยได้ดำเนินงานรายงานผลการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เช่น กิจกรรม To be Number One กีฬา ดนตรี ศิลปะ อาชีพ และคุณธรรม เป็นต้น จัดกิจกรรมอย่างน้อย 7 กิจกรรม มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โรงเรียนบ้านโตงน้อยได้ดำเนินงานสรุปข้อมูลนักเรียนรายบุคคล SDQ หรือเยี่ยมบ้าน ภาคเรียนที่ 1 ข้อมูลรายบุคคลทุกคน และภาคเรียนที่ 2 ข้อมูลรายบุคคลทุกคน 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า โรงเรียนบ้านโตงน้อยได้ดำเนินงานแบบบันทึกการคัดกรองนักเรียน นักศึกษาภาคเรียนที่ 1 ข้อมูลการคัดกรองนักเรียนทุกคน และภาคเรียนที่ 2 ข้อมูลการคัดกรองนักเรียนทุกคน 2.3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทัส สถานศึกษาได้ดำเนินงานแบบรายงานระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษาคาทัส ภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา 3.1 สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น โรงเรียนบ้านโตงน้อยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. กำหนดนโยบายของสถานศึกษา 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา 3. กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา 4. มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ 5. รายงานผลการดำเนินงาน 3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโตงน้อยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ 3. กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ 4. บันทึกให้คำปรึกษา และ 5. รายงานผลการดำเนินงาน 3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโตงน้อยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ 3. กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ 4. บันทึกให้คำปรึกษา และ 5. รายงานผลการดำเนินงาน 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง 4.1 สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันการทะเลาะวิวาทโรงเรียนบ้านโตงน้อยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. มีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3. มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน 4. บันทึกการรับเรื่องปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันการทะเลาะวิวาท และ 5. รายงานผลการดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องดังกล่าวตามข้อ 4 4.2 สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันการทะเลาะวิวาท โรงเรียนบ้านโตงน้อยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. ดำเนินการจัดตั้งชมรมหรือชุมนุม 2. รับสมัครนักเรียน 3. ดำเนินกิจกรรม 4. บันทึกการจัดกิจกรรมและ 5. สรุปการจัดกิจกรรม มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ 5.1 สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านโตงน้อย มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. กำหนดนโยบาย 2. กำหนดยุทธศาสตร์ 3. กำหนดมาตรการ และ 4. คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3 ระดับ 5.2 สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านโตงน้อย มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. มีห้องปฏิบัติงาน 2. แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ 3. มีขั้นตอนการดำเนินงาน และ 4. มีบันทึกการใช้ห้องกิจกรรม 5.3 สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย โรงเรียนบ้านโตงน้อยได้บันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่ายหน่วยงานสาธารณสุข สถานีตำรวจภูธรอำเภอสังขะ เครือข่ายผู้ปกครองและองค์กรบริหารปกครองส่วนท้องถิ่นตำบลขอนแตก 5.4 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU ตามข้อ 5.3 โดยโรงเรียนบ้านโตงน้อยทำกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ร่วมทำ MOU 1. โครงการครูแดต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน 2. เครือข่ายส่งเสริม 2. เครือข่ายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลขอนแตก ในการตรวจสุขภาพให้กับนักเรียน 3. เครือข่ายองค์การบริหารส่วนตำบลขอนแตกในการจัดกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด 4. เครือข่ายภาคีเครือข่ายผู้ปกครองในการขอความร่วมมือในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา 5.5 สถานศึกษามีการกำกับติดตาม ประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านโตงน้อยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม 2. กำหนดปฏิทินการกำกับติดตามประเมินผล 3. บันทึกการกำกับติดตามและประเมินผล และ 4. รายงานผลการดำเนินงานโรงเรียนบ้านโตงน้อยขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2567 ขอบคุณค่ะ